มาพบกับช่องฟ้าทองนิล channel นะครับ วันนี้จะพามาแก้ไข ให้ที่เป็นรถนะครับที่ใช้นานๆแล้ว มันสีมันซีดนะครับ สีมันไม่เข้มเหมือนเดิม เหมือนตอนออกใหม่ๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลย เนี่ย จะเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะขาวเนาะมันไม่ดำแล้ว นะครับ ตัวนี้ผมลองดูเห็นไหมครับ ตัวนี้ผมลองทำดูนะครับ ก่อนที่จะอัดคลิป นะครับ มันดำผมก็เลย อ่ะเดี๋ยวให้ ความรู้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหน่อยนะครับ นะรถตรงนี้เห็นไหมครับ สีมันจะแตกต่างกันมากเลย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงที่ล็อกแม็กนะครับ ที่หูแม็ก liner นะครับ เนาะ เนี่ยมันจะขาวขาวทุกหูเลยนะครับ เนาะ ขาวหมดเลย นี่ตรงนี้ก็ขาว เดี๋ยวผมจะพาแก้ไขนะครับ ว่าจะให้กลับมาดำยังไง เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับ ก็ของใช้ภายในครัวเรือนนะครับ ตรงนี้ผมใช้ น้ำมันพืชเก่านะครับ ที่ใช้แล้วที่เหลือใช้นะครับ กับ เศษผ้า นะครับ เศษผ้า แล้วก็จะมีผ้าเช็ดตามนิดหน่อยนะครับ ก็มาลองดูกันเลย ว่าทำกันยังไง ดับแรกก็จุ่มนะครับ จุ่มลงไปเลยนะครับ จุ่มนิดๆนะครับ แล้วเราก็มาทาเลย เห็นไหมครับ เห็นไหม จะมาดำแล้วเห็นไหมครับ กลับมาดำแล้วเราก็ทาให้ทั่ว นะครับ เนาะทาให้ทั่ว ตรงซอกข้างในแล้วก็พยายาม หยดมันเข้าไป นะครับ ถือเองด้วยถ่ายเองด้วย ภาพอาจจะไหวๆหน่อยนะครับ เนาะเรามาหูนี้ เห็นไหมครับเนาะ สีจะแตกต่างกัน ครับเนาะเนี่ย นะ จะเห็นได้ชัดนะครับ แตกต่างกันมากสี เราก็ทาให้ทั่ว เป็นของเหลือใช้ภายในบ้านนะครับ ที่เอามาแก้ไข รถเราที่มันดูโทรมๆนะครับ คันนี้ก็น่าจะ เกือบ 20 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ออกมา ก็ยังไม่เคยทำเลยนะครับ แต่วันนี้ ใกล้จะปีใหม่ละ ก็เลยลอง ทำดูนะครับ เนี่ยเขาก็กลับมา ดำเหมือนเดิม นะครับพอตอนออกใหม่ๆมันก็ สีไม่ได้แตกต่าง นะครับ เนาะ ก็ใส่เข้าไป <coughs> ทาตรงอื่นก็กลับมาดำเหมือนกันนะครับเห็นป่ะ นะครับ เนี่ย ถ้าจะให้ขอบ ดำนะครับ ตรงขอบตรง หน้ากระจกตรง ที่ปัดน้ำฝน ผมก็ทำไปแล้วแต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ให้ดูว่าแม็กนะครับเนาะ เนี่ย ต้องแบ่งโซน นะครับเห็นชัดเจนใช่ไหมครับอีกฝั่งนี้ขาว ฝั่งนี้ออกดำเงานะครับ เนาะเห็นความแตกต่าง นะครับผมก็เลยเอามา แก้ตรง หูล็อก ของตรงแม็กนะครับ ผมดู เมื่อก่อนผมขัดยังไงมันก็ขัดไม่ออก เลย นำวิธีนี้มาลองดูนะครับ เช็ดทุกหูนะครับ ทุกหูที่มันขาว เนี่ย เป็นของเหลือใช้ในครัวเรือน นะครับนำมาแก้ไข ประยุกต์ใช้นะครับทำให้เกิดประโยชน์ ไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะครับ มันก็กลับมา เงาดำเหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นมี ขนผ้าสำลีนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะผ้าเช็ดออก หน่อยช่วยนะครับ ใช้น้ำมันแค่นิดเดียวถ้าใครไม่มีน้ำมันเก่าใช้น้ำมันใหม่ก็ได้นะครับ ให้ดูความแตกต่าง ก่อนทำและหลังทำนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ภาพอาจจะหลุดๆบ้างเพราะตาต้องมองที่ทำด้วยมอง ถือกล้องด้วยนะครับอาจจะ ไม่ค่อยถนัดภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่ง อย่างแม็ก เราเช็ดก็ได้นะครับ เนี่ย ถ้าใครขยันนะครับเนี่ยก็ลูบไปด้วย แม็กก็จะกลับมา ดำเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย แม็กไลเนอร์ก็จะกลับมาดำเหมือนเดิม เห็นไหมครับ แต่วันนี้ผมเอาแค่หูนี้ ให้ดูก็พอนะครับเพื่อ ถ้าใครอยากจะทำต่อให้มันสวยทั้งคันก็ทำได้เลยนะครับ เนาะ ใช้เศษผ้านิดๆหน่อยๆนะครับ จุ่มแล้วก็มาถูเช็ดถู ให้ทั่วนะครับ ตรงไหนไม่ดำเราก็แหย่เข้าไป แหย่เข้าไปตามใจเราชอบเลยครับ ตรงไหนไม่ดำอยากให้ดำ เห็นไหมครับ เงางาม นะ จากนั้นแล้วก็ผ้าเช็ดตามหน่อย เห็นไหมครับ เนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับลองนำไปใช้ดูนะครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ